วันนี้ LionMall ได้เติบโตค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่เกินคาดหมายในระบบของ network ดิจิตอลที่เราทำธุรกิจทางด้านนี้ ในเรื่องของการขยายสายงาน หรือว่าการขยาย partner เราไปสู่ประเทศ AEC ณ ปัจจุบันนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าเราได้ขยายไปแล้วทั้งหมด สี่ ประเทศ แล้วก็มีแนวโน้มจะเปิดอีกในปีนี้อีกประมาณ สอง ประเทศ เป็นนิมิตใหม่ของ network ที่เราได้พัฒนาเป็นระบบ network ดิจิตอลซึ่งอนาคตเราจะนำพาในเรื่องของการทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ LionMall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จครับ
ผมมองงานนี้มันไม่ใช่แค่อีเวนต์ครับ มันคือปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เราก้าวเดินมา สิบสอง เดือนเต็มๆ และใน สิบสอง เดือนของเราอ่ะเรามีความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของ business model ในเรื่องของโปรแกรม และในเรื่องของการขยายงานสู่ AEC ได้จริงถึง สี่ ประเทศ ไทย ลาว มาเลเซีย กัมพูชา และผมสามารถประกาศได้เลยครับ ในปีนี้เราจะไปแน่นอนอีก สอง ประเทศก็คือพม่า และเรียกว่าเมียนมานะครับ แล้วก็ที่เวียดนาม อันนี้เราวางแผนไว้ทั้งหมดแล้วในการทำ แต่แน่นอนใน หก ประเทศ เรามีเครือข่ายแล้วทั้งหมดที่เกิดยอดคนยอดขายในธุรกิจของเรา เราซีเรียสกับการที่คนที่มาอยู่กับเรา แล้วเขาสามารถได้ passive income passive income เป็นจริงได้ที่นี่ครับ เพราะ LionMall ให้คุณได้มากกว่าความสำเร็จ